คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยมาเลกันต่อ หวยมาเลงวดที่ผ่านมาออก 887 10 887 10 ตัวเด่นของเรา เข้าไปที่8ที่7เข้าที่87ตรงๆเลยนะครับ ส่วนเลข 1เลข0เราไม่มี เข้า87สูตรที่1มาเลข8สูตรที่2พลาดไปนะครับ สูตรที่3มาเลข7เข้าไปที่87สูตรเรายังเดินดีอยู่นะครับ เราจะใช้สูตรเดิมในการคำนวณ887 10 887 10เข้าไปที่เลข8นะครับ เอามาดูวิธีคิดวิธีทำ สูตรมีอยู่ว่า100บวก10บน บวก10ล่าง 3ตำแหน่งนี้นะครับ100 10บน10ล่าง ได้เท่าไหร่ก็บวก3คงที่ จะได้ตัวเด่น2ตัวมา1ตัว100คือเลข8คือหลักร้อย หลัก10บนคือเลข8หลัก10ล่างคือเลข1 3ตำแหน่งนี้นะครับ8บวก8ได้16ลงท้ายเลข6 6บวก1ก็ได้7 7บวก3คงที่ ก็ได้เลข0เพราะฉะนั้นหวยมาเลงวดวันที่1เมษายน ได้เลขเด่นเลข7และเลข0นะครับ มาเล1เมษายน66ได้เลข7และเลข0นะครับเป็นสูตรเด่นของเรา2ตัวมา1ตัว สูตรที่2จะมี เลข5เลข3สูตรที่3จะมี เลข6และเลข8จะฟันสูตร เด่นให้2ตัวมา1ตัวเหมือนเดิมนะครับ คือเลข7และเลข0จับชุดก็จะได้75 73 76 78 05 03 06 08ฟันให้4ชุดเด่น และ4ชุดรอง งวดที่ผ่านมาก็เข้าชุดรองก็กันไว้ด้วย ใครจะดูหวยไทยก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอ ใครจะเข้ากลุ่มก็ add ไลน์มาตามนี้นะครับ นี่แอดจะปักลิงก์เขียวๆไว้ข้างล่างแล้วก็กดเข้าไปดูได้เลยช่องนี้ อ้ายเซียงสตูดิโอ จะวางหวยไทย ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย